ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน เรื่องมันมีอยู่ว่าใบได้เข้าไปเล่นเกมมา แล้วใบก็เจอนี่ อะไรอะ ice wall มีคนตั้ง ice wall อยู่ข้างล่าง ว้ายทุกคนมาแคมป์อยู่ แล้วใบคิดอะไรออกแล้ว <laughs> เสร็จโจรสิครับ เอาเลยเริ่มเลยใบจะแกล้งมาร์คทุกคน เออเดี๋ยวนะ <laughs> ทำไมใบกดออกรถแล้วใบมาอยู่ในตู้อะใบออกไม่ได้ เอาใหม่เอาใหม่ ฮะ อ้า <laughs> ไม่จะแกล้งเขาแล้วทำไมใบออกไม่ได้ แล้วทุกคนนี่ พอใบจะถอยรถออก รถมันติดอ่ะ <laughs> จะแกล้งเขาแต่โดนตัวเอง <laughs> ทำไงอ่ะ ออกก็ไม่ได้ รถก็ติด ไม่น่าเลยใบเอ้ยเวรกรรมตามทันเร็วเกิน ทุกคนรถมันติดอ่ะดูดิเบเบมายังเบรถมันติด ไอซันช่วยหน่อยเอ๊ะ <laughs> เย่ใบออกได้แล้ว อ้าว ไอซันเข้าไปข้างในทำไม ฮะ <laughs> วายนี่แน่นี่แน่ออกไม่ได้แน่แบบนี้ <laughs> วายวายวายในที่สุดภารกิจใบก็สำเร็จ แกล้งคนได้สะอ้าว อ้าวออกออกมาได้ไงอะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวใบลองเข้าไปดูบ้าง แล้วก็ อ้าวทุกคนดู โดนแกล้งอะพวกแกอย่าแกล้งใบดิทุกคนใบโดนขังเลยลืมไปเลยว่าเขาขังใบได้ ไอ้แมวออกไป เย้ใบออกได้แล้ว <laughs> วายจะแกล้งเขาแต่แกล้งไม่สำเร็จไว้ไว้ไว้แบบนี้ไม่เซียนไปเรียนมาใหม่นะครับน้อน